吸，呼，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 
湖心划船。
ท่าที่ 6 พายเรือกลางน้ำ ป้องกันโรคลำไส้ โรคหัวใจ ประสาทสับสน
呼，吸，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 呼，
ท่าที่ 7 เมขลาล่อแก้ว ช่วยให้จิตใจสงบ
吸，
环体望月。
ท่าที่ 8 สาวน้อยชมจันทร์ ป้องกันโรคไต ปวดหลัง และปวดเอว
吸，呼，吸，
ท่าที่ 9 หมุนกายผลักกร ลดอาการปวดหลัง เพิ่มกำลังที่เอว
西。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 
马步云手。
ท่าที่ 10 เยื้องย่างบังแสงส่อง ป้องกันโรคประสาท รวบรวมสมาธิ
西。
ท่าที่ 11 แหวกทานชมเวหา ป้องกันโรคกระเพาะ และโรคลำไส้
西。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 
ท่าที่ 12 แหวกกดคลื่นกลางสมุทร ป้องกันโรคปอด และตับ
西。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 
吸，呼，吸，呼，吸，呼，吸，
去。
ท่าที่ 13 วิหกกระพือปีก ป้องกันโรคตับ โรคปอด โรคหัวใจ
吸，呼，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 
ท่าที่ 14 ยืดแขนปล่อยหมัด
吸，
ป้องกันโรคหอบและหืด
吸，呼，吸，呼，吸，
ท่าที่ 15 อินทรีทะยานฟ้า ป้องกันโรคปวดหลัง คลายความตึงเครียด
呼，吸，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 呼，
环转飞轮。
吸，
ท่าที่ 16 กังหันต้องลม ป้องกันโรคปวดหลัง เพิ่มกำลังที่ขาและลดความอ้วน
呼，吸，呼，吸，呼。
ท่าที่ 17 ลีลาพาจร ป้องกันโรคนอนไม่หลับ คลายความตึงเครียด
呼，吸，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 呼，吸。